แต่ว่าวันนี้ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ มีเพลงคู่อีกหนึ่งเพลงที่จะนำมาฝากนะคะ ขอร้องกับหนุ่ม เอ เอฟ แปด อีกสักเพลงเชิญเชิญเฟรมหน่อยค่ะ
สวัสดีอีกรอบครับผม
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงของรุ่นพี่ของเราสองคนนะคะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับเฟรมอ่าสวัสดีแม่ยกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็มีเพลงของรุ่นพี่ เอ เอฟ ของเราอีกหนึ่งเพลงมาฝากนะคะ เป็นเพลงที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องกันได้ แล้วก็ถ้าใครร้องได้อยากจะให้ช่วยพวกเราสองคนร้องด้วยเฟรมอยากจะพูดอะไรไหมพี่รู้สึกว่าพี่พูดอยู่คนเดียวอ่ะ
ได้ ก็ อยากบอกว่าร้องเพลงนี้กับพี่โบแล้วผมเขินนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเพลงแบบเอ่อหวานหวานใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
บ้า บ้าพี่ก็เขินเป็นนะเฟรม เอาเป็นว่า
อ๋อฮะ
ครับ
ข้ามรุ่นเลยนะฮะไม่ใช่
โอ้พูดอย่างนี้
ไม่ใช่ หมายหมายถึง
ตบหน้าพี่เลยดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงรุ่นแปดไปรุ่นห้าหมายถึง
อ๋อ
เอ เอฟ ข้ามรุ่นนะฮะเออ
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะงั้นเราก็ไปฟังกันเลยช่วยกันร้องด้วยนะคะบนรถไฟฟ้าถ้าได้ยินอยากตะโกนลงมาไม่ว่ากันนะคะ
แต่อย่าโดดนะฮะ
มา คุ้นกันไหม
ขอดูมือหน่อยเร็ว
เฮ้
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ
เยี่ยมมาก
ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้มองอะไรนะเธอ
ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ
ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจ
สวยงามมากขอบคุณ
ทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
จะมาแล้วนะ
ใจมันก็คอยจะถามเธอ
พร้อมไหม
อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนนี้
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีว่าไง โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน
สุดยอดมาก อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้ ยงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ช่วยกันฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนแล้วเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน ซึ่งฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึง
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเธอรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน
Oh babe
No, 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 no.
นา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 
สุดท้าย
ดังๆคิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
เยี่ยม
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน ช่วยกันหน่อยเร็วพูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าไง
ถึงกัน โอ้ สุดยอดมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังยังเขินอยู่เลยนะฮะร้องเพลงกับพี่โบนะฮะ
อ่าเขินคนดูหรือเปล่า
ก็ผมก็ติดตามพี่โบตั้งแต่ เอ เอฟ ห้า แล้วนะฮะ
อ๋อแฟนคลับ
Are you insane นะฮะ
ว้ายเอ้ย
เพลงนี้ผมก็เคยเต้นแล้วนะฮะ
ใช่ เปรี้ยวมาก
ใช่นะ
ขอบคุณนะคะทุกคนเก่งมากเลยช่วยกันร้องได้ด้วยปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมคะ ชื่นใจที่สุดขอบคุณมากค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอมอบเวทีให้กับเฟรมนะคะ
ครับผม ครับผม
โบก็ขอลาไปก่อน กรี๊ดนี่คือดีใจโบจะไปหรือน้องจะอยู่คะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย
ขอเสียง